ไปที่ห้องเถอะ เสียงดังเถอะอ่านมาแล้ว ยัง คอมเมนต์น่ะเหรอ
คอมเมนต์เขาอ่านเอง มิกสวัสดีครับได้ยินเสียงไหมเช็คหน่อย ฮัลโหล
กด
เสียงก่อนเช็คเสียงก่อนได้ยินเสียงพี่ได้ยินเสียงพี่ไหม โลโลเช็คเสียงหน่อยได้ยินเสียงไหม วันนี้โดนยึดช่องอีกแล้ว
ได้ยินได้ยิน สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
ฮัลโหลได้ยินไหม กลับไปยังไงอะ อ่ะ เอาไปเลย ได้ยินเสียงไหมคะ
ผมเบาเสียงในเกมให้นะ ลิง
รอได้ยินไหม ลองพูดดิ
ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนยินไหมครับ ได้ยินบ้างทุกคน
จะไปนั่งนู่นไปมันแหลก ดีละ เสียงเกมดังมากใช่เสียงเกมดังมากเธอไปเบาเลย บอกเครื่องพี่ ได้ยินไหม ได้ยินแต่พี่แฟงครับได้ยินนะครับ
เนี่ยพี่มีอ่านคอมเมนเดอร์พี่จะเล่น
ไลนี่สวัสดีค่ะ มิกสวัสดีค่ะพี่แฟงไม่มี อาร์ วี ของมิก ไลนี่สวัสดีค่ะ มิกสวัสดีค่ะพี่แฟงไม่มี อาร์ วี ของมิก ต้นข้าวสวัสดีค่ะเดจะเล่นเข้ามาเลย
โอ้เน็ตเน็ตเน็ต
วันนี้ไม่เล่นนะอ้าว คุยกับเด็กโอ้โห
ทำไมเน็ตตัวมันกากจังวะ
สิบเมกเลยนะเน็ตเขาไม่ได้กาก จำหนูได้ไหมจำได้ค่ะน้องก้าว
โอ้เน็ตแดงแป๊ดเลย
ไอดีอะไรเธอบอกเลขห้องไปสิ จะลงแรงพี่แซงจะลงแรง
มีคน
พี่เหมียวเล่นหรือเปล่าพี่ไม่ได้เล่นค่ะเพราะแรงพี่ไม่เท่าพี่แซง ก็ถ้าใครแรงเธอต้องแรงอะไรนะ
แพทคอมมานเดอร์เข้ามาได้เลยถ้าคนจะเล่นนะเดี๋ยวพี่จะเล่นแค่สามคนนะ ทัน ครับ ครับ
ไม่ได้เมิน
Your team's turn to ban.
พรุ่งนี้พี่แซงจะ stream พับจี นะคะ แล้วก็ส่วนไลฟ์ จะเป็นวันอาทิตย์นะไลฟ์ไลฟ์สดใน
ดูก่อนดูก่อน
TikTok อ่ะ
ครับดีดูก่อน
Your team's turn to pick.
วันนี้พี่แซงเล่นทีม
Opponent's turn to pick.
หนูลืม ทำงานจนได้อะไรนี่ โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
It's your turn to pick.
เดย์บอกแพ้แน่เธอ
ทำไม
เดย์บอกแพ้แน่
ยังเกมยังไม่เริ่มเลย ใจเย็นๆใจเย็น
Opponent's turn to pick.
เล่น พับจี วันไหนเล่นพรุ่งนี้ครับ น้องที เมินเมนฉันเก่ง ไม่ได้เมินต้นข้าวฉันอ่านเมนเธอไปแล้ว ต้นข้าวไลฟ์สดใน TikTok วันอาทิตย์ค่ะ
Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick.
ๆเล่นคนเดียวไม่ได้เล่นกับใครอะกดกดกดเดียวกดเดียว solo rank ไงทุกคน
เดย์พี่ก็อยากเล่นกับนางแต่ rank พี่ไม่ถึง พี่กำลังพยายามปั่น rank ตัวเองอยู่ตอนนี้ตอนนี้อยู่อะไรวะ
Ten seconds remaining.
โก
โกโกอะไรไม่รู้สักอย่างนี่แหละ
โกไอวี
ไปแล้วเดี๋ยวมาไปไหนอะต้นข้าว ถ้า พับจี เล่นด้วยนะได้เลยพรุ่งนี้ add มาเลยนะคะ
เดี๋ยวเอาไอดีพี่เมี่ยว stream ไม่ได้ พับจี อ่ะ เพราะเครื่องพี่มันอันนี้นะไมค์มันไม่ค่อยได้ยิน อะไรนะอ่านไม่ทัน
เดี๋ยวเขาอ่านให้
อ่านเอา
พี่เหมียวจะไลฟ์สดแบบใช้ชีวิตตอนไหนครับ พี่จะไลฟ์ใน TikTok ครับ น้องฟ้าน่าจะเป็นวันอาทิตย์ครับ หรือว่าทุกคนคิดถึงในใน YouTube อ่ะ เข้าไม่ทันนะ เอ็นดูอะน้องก้าวน้องก้าวเข้าไม่ทัน
ตาหน้าตาหน้าตาหน้า
Welcome to Arena of
แล้วพี่รอ
ขอไปเช็คตารางสอนว่าพรุ่งนี้มี
Valor.
คาบต้องส่งกันบ้าน
Get ready.
ไหมจะได้ทำ
Minions will be deployed in five seconds.
ได้อะไรนี่เดี๋ยวกลับมานะ ไม่ใช่ถึงรอบนี้
Prepare to engage.
ว่าเน็ตแดงคิดจะเล่นได้ไหมนะ ว่าเน็ตแดงจริงนะ
Sometimes words cut deeper than swords.
เว้ย เล่นยากนะเนี่ย เน็ตเธอไม่ค่อยแรงเลยอะ
เน็ตเขาต้องสิบเมกว่าเน็ตเขา
โดนหลัง
Don't hold back.
รักนักเนียน
เอ้ยแต่ตัวแดงว่ะเล่นยากว่ะ
โทษเน็ต
I need backup.
เล่นยังไงอะ ดูดิฟันฟันยังหนืดเลยอะ
Those greedy bastards are never satisfied.
เดเจควรละ สู้ๆนะฝั่งนู้นโอ้ย เดแซงเล่น
อาจจะแพ้ดูเน็ตแดงจัดเลย
พี่เหมียวเล่น Free Fire อ่ะไม่ได้เล่นเลย มาแล้วครับสวัสดีวันจันทร์
First blood! Dragon and Slayer have appeared!
โอ้โห กูต้องปวดใจ เอาดิ โอ้โห ถ้าจะตาเดียวทุกคนเน็ตไม่อันนี้เลย เล่นไม่ได้จริง
Spirits crying out.
เน็ตไม่เสถียรอะบริแดงเลย เล่นยาก
Sometimes words cut deeper than swords.
Retreat!
มาเต้นหน้าเซเว่นหน่อย ให้พี่แซงเต้นได้ไหมอ่ะเศร้า ไม่เขาตั้งค่า ไลฟ์ มันดีอ่ะเดี๋ยวค่อยไปปรับให้มันลดลงก็ได้ ครบนะคะพี่แซงพี่เหมียวครับ ที
An enemy has been defeated.
เวท เวทด้า
An ally has been defeated.
เวด้า เวด้าอะไรวะ ขาดหัวขาด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เปิดไมค์ คนเปิดไมค์ เปิดไมค์ได้สำหรับชีวิตไม่เอา โอ้เน็ตเหลืองด้วย
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินจริงเหรอ ไม่ได้ยินจริงๆเหรอต้นข้าว ทำโทรศัพท์ตก
Enemy ultimate.
ไม่ค่อยได้เข้ามาไลฟ์เลยอะอะไรนี่
สุดยอด
พี่เหมียวครับอะไรครับมิก
Surrender is not.
ตายแล้วเหรอ
โอ้ดูเน็ตเธอสิไม่ตายได้ไง เน็ต
โทษเน็ตเขา
อย่างปิงอ่ะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ก็เจ็ด
An ally has been defeated.
อ่าทีมเกมเดียวทุกคน ไม่ไหว
An enemy has been defeated. Shut down. Ultimate.
สิบเมกจริงเนี่ยเน็ตเนี่ย
Those greedy bastards are never satisfied.
หัวร้อนมีคนหัวร้อน
การใช้ skill ยังงงเลย เน็ต ping มาก
Sometimes words cut deeper than swords.
Retreat!
ไปไหนอะต้นข้าว เออข้าวมันต้นข้าวมันไม่ได้เอา
Double time!
อย่าอย่าอย่าเต้นนะ เอามาเอามามาดิ
Retreat! Let me get the buff.
พี่เหมียวครับมิกเล่นมิกแรงถึงพี่แซงไหมอ่ะ
An enemy has been defeated.
Mercy is overrated.
An ally has been defeated. Slayer has been defeated.
ไม่ทุกคนเหมือนเกมจะตาม
An ally has been defeated.
ฝนตกไม่หยุดเลยได้ยินแต่เสียงฟันดาบกับฝนตกอย่างเดียวเลยแง
Shut down!
จริงเหรอไรนี่ไรนี่ไม่ได้ยินเสียงพี่เลยเหรอ
You're asking the wrong.
Your tower has been destroyed.
โอ้เน็ต
You have been defeated. An enemy has been defeated.
<laughs> เนี่ยสิบเมกทุกคนดูสิบเมกจริงๆ <laughs>
An enemy has been defeated.
น่าจะแพ้
Failure is an option. Surrender
เน็ตของพี่เหมียวนะครับ
Keep an eye on the tower.
เน็ต
An ally has been defeated. Retreat! Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
Sometimes words cut deeper than swords.
An enemy has been defeated.
อุ้ยแบบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนไป
An ally has been defeated.
ไลฟ์สดไหม
ไม่ไหวอะตายแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่มัน ดูเบื่อแต่น้องน้องเบื่อพี่ก็เบื่อเพราะว่าเน็ตมันเน็ตมันแดงอะ
Attack the enemy Dragon tower! And Slayer have evolved.
Add ไอ ดี หนูมานะ อา ร์ โอ วี ตาต่อไปห้าห้า ไอ ดี หนู
โอ้
Thunder Good
โหมันจะเล่นยังไง
You have been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ตาย เถอะแค่กดเก่งยังเล่นไม่ได้เลยเน็ตแดงอย่างเดียว
Those greedy bastards are never satisfied.
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้โห
An ally has been defeated. Enemy ultimate!
พอกูตายแม่งเน็ตเขียว เน็ตมันแกล้งกูวะเนี่ย เน็ตไม่ไปเลยอะ
Failure is an option. Surrender is not.
ได้อยู่นะดีนะทุกคน
ชอบเสียงภาค อะไรอะสุรโชค
Enemy onslaught!
สองแตกสองดิ
Shut down!
มาจากสวยอะ ขนาดเน็ตเน็ตพี่ปิงนั่นแหละ โหดยัง โหดขนาดนี้
Your team has destroyed a tower!
โอ้ยอะ
Retreat! Double kill!
เล่นอีกนานไหมครับนายเข้ามาเลย ไม่มาช้า
An enemy has been defeated!
Nice assist!
เดี๋ยวพี่ปิงนะทุกคน พี่จะเล่นตาเดียวอ่ะ
Attack the enemy tower!
ถ้าตาต่อไปมันเล่นไม่ได้อะ ขนาดพี่เดินยังตะกุกตะขักกันดูสิ
An ally has been defeated.
กูยังมั่ว
Your team has destroyed a tower.
Sometimes
Ultimate!
deeper than swords.
ให้เกียรติเน็ตสิบเมกเขาหน่อยเธอ
โอ้เขาไม่เน็ตไม่มาเยอะ ผมเน็ตเธอเลย
ปวดเลยครับอันนี้ลงแรงครับไนท์ พี่แฟงลงแรง ถ้าจะเล่นต้องแรงอะไรนะ
แล้วกับคอมมานเดอร์
แพทกับคอมมิเดอร์คอมเมนเดอร์
คอมมานเดอร์อะคอมมานเดอร์เล่นกับพี่ได้
Onslaught!
แพทก็เล่นได้นะ
Attack the enemy tower!
Don't hold back.
Your team has destroyed a tower!
ผมแพทเล่นได้ครับเล่นได้ แพทเล่นได้นะแพทเล่นได้ พี่เพิ่งได้ได้สอง
ไนท์โหดอยู่นะ ปกติไนท์ไนท์กับเดย์จะเป็นคนมาแบกเขา
Ultimate is ready.
ช่วยกันแบกช่วยกันแบกดูเน็ตพี่ยังยังปิงเลยอะเน็ตสิบเน็ตสิบเมกอะทุกคนดู
Bloodbath! Shut down!
เกือบตาย เกือบกูตายเลยฮัลโหล
You have been defeated.
นี่พี่เวยนะคอส
An ally has been defeated.
ไนท์มันไนท์มันอะไรนะตั้งฉายาให้เราอะไรก็ไม่รู้อะไรเน็ตอะไรสักอย่างเนี่ยต้องต้องต้องถามไนท์ไนท์ตั้งฉายาให้พี่อะไรนะอะไรเน็ตอะไรนะเน็ตห้าบาทอะไรสักอย่าง
Enemy double kill! Your tower has been destroyed.
ไม่หัวหัวไม่ตายเลยเจ็ดที
Failure is an option.
An enemy has been defeated.
การเชื่อมต่อสตรีมไม่เสถียร การเชื่อมต่อไม่เสถียรเลย เน็ตแดงมาก นะคอสที่แจกมากเกมนี้
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
นี่พี่หลุดอ่ะ
Those greedy bastards are never satisfied.
ใช้คลิปกลางไปคลิปล่าง ความกลาง
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ถอยถอยเลย
Words cut deeper than swords.
Your team has destroyed a tower.
พี่เหี่ยวฉายาเน็ตเก้าบาทในตำนาน เออ ตั้งใจเล่นมากแน่ๆเลยใช่ลงแรงไงครับนัท ถ้าไม่ตั้งใจเล่นเดี๋ยวก็ดาวตกอีก
ไม่ไม่พี่ไม่ค่อยซีเรียสดักตกนะแต่ว่าเด็ดมันเล่นไม่ค่อยมันนะคือพี่เดินมันมัน มันแบบเออมันไม่ลื่นอ่ะ มันไม่ทันใจใช่ไหมวัยรุ่น <laughs>
Attack the enemy tower!
มันไม่ทันใจ
You're asking the wrong person for kindness.
เน็ตป่วยจัด
You missed.
ตายสิ
An ally has been defeated.
เป็นอะไรกันเนี่ยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ไม่ระดับ เฮ้ยมันเข้าไปงั้นนี่โอ้ยเน็ตเน็ตโอ้
An ally has been defeated.
โอ้เช็ดโอ้โหเน็ตอย่างโง่เลย
An ally has been defeated.
กูนี่โง่เข้าไปทำไมเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างเงี้ย ดูดิทุกคน เรียบร้อยอันติยังไม่ทันใช้เลย
การบอกผมใช้วีล่าชนะดู
You have been defeated.
หนึ่งหนึ่งปะกัส
An enemy has been defeated.
ตาเดียวน่าจะ พอละเพราะเน็ต ไม่ได้
Enemy ultimate.
แหมว่าเน็ตโทรศัพท์ เขา
Your tower has been destroyed.
เราก็ดูดีแดงเลย แพ้แล้ว โอ้เอาดาวไป เอาดาวไปเสี่ยงเงินเน็ตเก้าบาท
Your tower has been destroyed.
ใช่นะพี่เอาดาวไปเสียทุกคน
Defeat.
ใช้เน็ตโทรศัพท์ค่ะฟาส
ก็สถิติ ใช้ดีไหมเนี่ย ไม่ใช้ดีกว่านะ ได้พี่ใช้ป้องกันดาวไหมทุกคน เอาไงดีเอาไงดี <laughs> เอาไงดีทุกคน
ไม่ตัวมาโทษเน็ตเขาก็โทรศัพท์เธออะโทรศัพท์เธอไม่มันไม่ดีอะ ผมว่าวิลล่าโหดนะแฟนเคยเล่นวิลล่าไหม
ถ้าวิลล่าพี่แนะนำแบบว่าถ้าวิลล่าก็แบบออกของที่ว่า burst ทีเดียวอะแบบทีเดียวตายเลยอะ กดใช้ไปเลยพี่มีใบเดียวกดใช้เลยทุกคน
เฮ้ยพี่โกงว่ากันดาวเหรอ
ดูเน็ตดูเน็ตเก้าบาททุกคน <laughs> บอกสิบเมก
โอ้โหโคตรกากเลยหกกับหนึ่ง
ดูเน็ตด้วย
ดูเน็ตด้วยโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวหัวร้อนเดี๋ยวหัวร้อน
ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนเน็ตเก้าบาท เดี๋ยวเน็ตแรงอะพี่มา stream ให้ดูใหม่ เน็ตไม่ผ่าน เน็ตไม่ผ่านการใช้งาน
ไหนไหน มีว่าว่าอะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เราเรามาเราเราพี่ว่าเรามาอันนี้กันดีกว่า
นะ
ดูเพื่อนเอาวีแซงมีมีมีสาวๆหรือเปล่า
เปิดได้ไง
อะไรวะ อืม โอ้โห
เล่นไม่ได้เน็ตปิงมากเลย
ฮะอย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
เหมือนห้องเลยอะ
เห็นไหม แอดมายังยังไม่ได้แอด มาแล้ว ไปไหนมาต้นข้าวแอดผมมาผมชื่อกัดออกัส ทั้งหมดเป็นความผิดของเน็ต
ใครบอก
ไหนไหน
โอ้โหเน็ตสุดยอดเลยทุกคน ขนาดพี่เดินยังเดินไม่ยังไม่ตรงเลยเหมือนคนเมาเลยอะ
เฮ้ยเรามาเล่นนี่กันไหมไหนพี่พี่ขึ้นพี่พี่อยู่โกแล้วนะพี่ไต่แรงจะขึ้นแพทแล้ว
ไปแบกพี่เหมียวไปไปแบกมันดิ ไปแบกพี่เหมียวหน่อยทุกคน
อย่าเรียกมันโอ้ โอ้ยไม่ต้องมาหอมเลยถ้าจะเรียกมันนะไม่ต้องมาหอม เฮ้ยอี มันเลียหน้าเขาทำไมอ่ะเป็นหมาเหรอ หาเพลงฟัง โอเคเดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์ใน TikTok ดีกว่าเล่นเน็ตเน็ตมันช้าพี่พี่แซงหัวร้อนตลกมากเลย
ไปดู กันใน TikTok เลยทุกคน
โอเคมาใครจะอันนี้ไลฟ์ใน TikTok มาเร็วๆแป๊บนึง เจอกันใน TikTok นะคะเด็กๆ